ครับ สวัสดีครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งของ บอนไซ มะพร้าวของผมครับ อันนี้ ปลูกไว้ ที่แรกไอ้กระถางน้อยๆ พอดีเขาหล่นกระถางผมก็เลยเอามาใส่อันนี้ แต่ก็บ่ทันเอาจริงดอก นี่ครับ ที่นี่โครงสร้างของต้นนี่ใหญ่แห้งครับใหญ่ใหญ่หลายครับ นี่ครับตัวเด้อนี่ ใหญ่เพราะว่า ปลูกไว้ ปลูกไว้กลางทุ่งธรรมชาติตรงมีป่ามีหญ้าหลายๆผมก็บ่ค่อยได้เบิ่งเนี่ยคิดเบิ่งเอาเนี่ยบ่ได้กรีดจักเทื่อบ่ได้แต่งจักเทื่อเป็นจังซี่ครับ ผมก็บ่ได้เบิ่งเพราะว่า ยอดเขายืดหนีหญ้าพยายามสิโตสิสูงให้เร็ว ก็เลยเกิดการยงครับพอยงปุ๊บ ผ่านไปเป็นเกือบเป็นเดือนผมก็ได้มาเบิ่งครับ ที่นี่ก็เลยว่าห่วยมันสิใหญ่สิยาวเกินไปแล้วก็เลยสิเอามาตกมาแต่งไว้ครับบัดนี้ มาแต่งไว้เพราะว่า เดี๋ยวมันเลยฟอร์มไปแล้วมันที่เบิ่งบ่สวยครับนี่ อันนี้บ่ทันถึงสองปีครับปีกว่าครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับนี่ครับ จะแต่งโค่นต้นออกให้เบิดเลยครับ วัด
ยายบอกว่าไงบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคำว่าเดี๋ยวก่อน
วัชวพืชไอ้วัชพืชครับ บ่งบอกถึงการว่าดินอุดมสมบูรณ์ครับ เขาก็มาเกิดน้ำครับผม แต่ มื้อนี้ผมก็สิบ่ทันได้เฮ็ดหยังหลาย กระถางก็สิบ่ทันได้เปลี่ยนเพราะว่ากระถางบ่มีครับต้องใส่กระถางใส่ใหญ่ แต่ก็จะยกรากอีกจักหน่อยหรือว่าจั่งใดก็ เพราะว่านี่บ่ทันแน่นหรอกครับ หาแนวห้องไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเฮาเฮ็ดกับต้นเขาแล้ว เดี๋ยวมันโยกได้ต้นต้นจะหักครับหาแนวห้องไว้ก่อนครับ อันนี้ผมจะมากรีดแต่งโคนแล้วก็เปิดยอดนิดหน่อยครับ แต่งนี่ มันแช่อยู่ในน้ำครับนี่ บอกได้เลยว่า อ่อนง่ายมากแนวแช่อยู่ในน้ำครับ เฮ็ดได้จังซี่ได้ดีเลยครับนี่นี่ออกสีเลยครับนี่ ออกเป็นสั้นเป็นกาบไปเลย อันนี้ก่อนเขาจะออกเขาก็ต้องกรีดตามตาม ตามตามห้อยอย่างสีได้เลยครับนี่ นี่ คือเขาแต่ง บอนไซ อีหลีเฮานี่แหละแต่ว่าเขาก็จะเอาออกอยู่นะ เขาจะได้ฮู้เขตฮู้หมายของมันว่าเขาอยู่ตรงไหนหอดสุดใจจังซี่นะ นี่ กาบนี่แข็งเลยเด้ครับ พอดีถึงน้ำครับผมนี่ นี่ ออกสีเลยครับ นี่ เอาออกไว้เพราะว่ามันถึงน้ำแล้วมันอ่อนมัน มันบ่มีความแข็งนะครับผมบอกกันง่ายๆนี่ นี่ โค้งมาจังซี่เลยครับนี่ ออกทีเลย เขาก็บ่ทันเอาออกได้ตัวนี้เขาต้องไล่ให้รอบก่อนครับไล่ดำๆให้รอบก่อนครับนี่ ง่ายแห้งครับแช่อยู่ในน้ำครับ คือไม้แช่น้ำนะเชิงออกออกผูหน่อยนึงนะครับนี่นี่ ออกทีเลยนี่ ไล่เบิ้งนี่ นี่ ตรงนี้เขาก็เฮ็ดคือกันครับ ใส่มีดน้อยก็ได้ครับมีดน้อยที่ผมเฮ็ดไว้เตรียมไว้ ของบ่แข็งใส่มีดน้อยก็ได้จะได้เห็นกันคักๆครับนี่ครับลากเลย นี่ครับออกจังซี่ครับ ตัวนี้ก็คือกันครับเขาจะเอาออกอยู่แล้วแต่เขาก็ต้องลากให้เป็น กิจจลักษณะไว้ก่อนครับนี่ อีกสั้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ นี่ เขาอาจจะได้รู้ว่าเขาจะเอาออกซ้ำใด ประมาณใดครับ นับจากใบข้างนอกเข้าหาข้างในครับ นี่ครับสันนุ่นๆมองนี่ครับ พามานี่เลยครับนี่ ครับขณะเอาสูงมานี่ก็เดี๋ยวก็จะเป็นกาบขึ้นอีกครับ นี่ครับ เฮ็ดไปกับระวังมือฟังพุ่นครับ นี่ครับอองสีครับ อองสีเลยครับ คือเก่าครับ ตัวนี้ก็พาลงมาคือเก่าครับ อย่าไปสลายใจว่าตัดเลยได้ครับพาลงมาทันทีครับ นี่ครับ จะรุดออกเองเลย นี่ พาคือกันครับ นี่ออกรุดออกเองเลยครับ พอเห็นแล้ว อันนี้เขาก็แต่งนิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่เลย อีกครับนี่ อันนี้ก็จะสูงขึ้นมากกว่าเก่าอีกหน่อยหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ เป็นขั้นบันไดไปน้อยๆครับนี่ครับ นี่ ตรงนี้เลยครับ นี่ นี่ ออกสีเลย สีเลยครับ ทีนี้เขาก็มาตรวจดูว่าเขาจะได้เอาหยังออกเนี่ย ได้เขียงบองเสียหน้า ตัวนี้ยังติดอยู่ฝั่งนี้ครับตัวนั้นตัวบางทีผมนี่เมื่อกี้นี่ นี่ พอออกแล้ว ง้างลงทำง้างได้ครับนี่ครับ เพื่อเขาจะตัดตัวนี้ครับ นี่ครับ ครับ มันเด้อครับนี่เนี่ย บ่มีการที่ออกได้เองครับบ่มีการที่เนื่องไม่เองได้ครับเพราะว่ามันแห้งครับ คือกันเลยครับนี่จังซี่ เขาจะมีอยู่ข้างในจังซี่ไหมนี่ เขาจะมีอยู่ด้านในจังซี่นี่เนี่ย นี่ครับนี่เอาออกครับก็ต้องเอาออกคือกันครับ นี่ครับ นี่ออกเลย ผมเบิ่งก่อนว่า อาจจะได้เขียงบ่ อาจจะได้เขียงเพราะค่าได้เขียงก็คือเอาเลยครับเพราะว่า เขาเอาไว้เขาก็เฮ็ดงานยากอยู่แล้วครับนี่ครับ สูงขึ้นมาหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่นี่ครับ บ่ทันออกใบจริงบ่ทันใบบ่ทันแตกขอบบ่ทันแตกครับ นี่ครับ ตัวนี้คือกันครับ ล่างลากลงมาด้วยความเพียรระวังเด้อ นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ ลากลงมาด้วยความเพียรระวัง นี่เลย ครับ ตรวจเบื้องรอบๆก่อนครับว่าเขาจะเอาตรงไหนอีกจังไหนอีกนะครับ นี่ครับ สีสวยสีงามก็บ่ได้เกิดขึ้นจากตัวเขาเองครับเกิดจาก มือเขาเนี่ยแหละครับไปเฮ็ดให้เขาครับมือ ที่นี่ ถ้ากิ่งนี่ ก็จะเหลือหน่อยโพดเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งก่อนกรีดกิ่งนี้ออกก่อน นี่ครับ มีหลายอย่างครับ ที่ซอยไม้ซอยมือครับแบบนี้นํ ตรงไหนเขาลากลงบ่ได้เขาก็ลากขึ้นครับ เนี่ยพอลากขึ้นเขาก็ดึงมาจังซี่ครับเนี่ย พยายามอย่าไปอย่าไปจังซี่นะครับพยายามอย่าไปจังซี่ต้องจังซี่ครับ คือกันครับทั้งสองฝั่ง เพราะเขาปาดให้ขาดเขาเหมือนจะทางออกเองเขาเลยทันทีครับเขาอยาก เขาจะบานออกนะครับผม นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ นี่ที่เขาที่ที่ผมเห็นว่างันครับ นี่ครับ อืม คือเก่าคือเดิมครับไฮไลท์สำคัญ คืออยู่ตัวในครับ สีได้สำใดเอาลายบ่ได้เด้ครับเอาลายบ่ได้ยอดจะล่มครับ เพราะว่าเขายืดหนี้เขายืดหนี้ต้นไม้มันยงเพราะแห้งแล้วครับเป็นต้นไม้สูงยง เอาลงมาพอประมาณครับ เอาบ่พอเขาเอาไม่ได้ครับความหมายนะบ่พอเอาไม่ได้ ลองลองกรีดเบิ่ง ช่วงหนึ่งก่อนครับบางทีครับนี่ เนี่ย พอบอสิล่มบอ เขาบ่ล่มก็เอาลงอีกหน่อยนึงแต่ที่ล่มเขาก็พอครับนี่ นี่ พอกรีดแล้ว จังซี่ครับบาดนี้ นี่ สุดท้ายก็ต้องดัดน้ำด้วยครับ ดัดดีๆอย่าให้หักใบในที่สุดคือต้องเป็นใบต้องโชว์ครับเพราะว่าออกใบจริงครับ นี่ครับ นี่ครับทีเลยนี่ คันเทแบบนี้ ผมจะลองเอาอีกหน่อยนึงครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่จะลองเอาอีกน้อยนึงครับ เออลองอีกหน่อยนึง คือเขาออกหลายๆใบเขาก็จีนมกิ่งเขาก็จีนมลงมาหลายๆก็จะงามครับ นี่ครับ นี่ ขาวเลยเด้บาดนี่ พ่อเลยเด้มันขาวแบบนี้พ่อเลยเด้ครับ อย่าไปเอาอีกเด้ครับเอาอีกล่มครับล่มท้วนเลยล่ะครับ คันบ่ล่มก็มีแนวมากัดกินครับ คือซอยตัวเองบ่ได้แล้วอ่อนเต็มที่แล้วครับ นี่ครับ นี่เลยเอาออกสิได้ครับ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้โดนคมมีดหลายครับ การดึงก็ดึงอย่างนี้แหละครับดึงจากปลายลงมาก็ได้ หรือเอาจังสี่ก็ได้คอยซอยเขาจังสี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ใบจริงครับนี่ใบจริงเริ่มออก นี่ดันลงสีเลยครับ นี่แต่ใหญ่หักเลยครับ นี่ก็คือจบ สิ้นกระบวนการครับ แต่งโค่น กรีดเปิดยอด แต่ว่ากระถางไม่ได้เปลี่ยนครับ ถ้าเปลี่ยนกระถางรอบนี้ผมอยากจะจะตั้งเอาตรงรับเอาหลากไม้น้ำแน่ครับนี่ นี่ที่จริงมันต้อง ผมจะเอาข้าวไปทีละอันนี้ เพื่อล่มมาที่บ่ได้ให้เขาโยกเยกครับ อ่ะ เป็นไงครับเบิ่งแล้ว ถือหูถือตาบ่ครับกับ คนรักบอนไซคือกันครับ หรือว่า ผู้ใดก็ได้ครับมาเบิ่งถูกใจพอใจกะกำลังใจกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับช่อง ประภาสบอนไซมะพร้าวครับผมสวัสดีครับ